เป็นเขตบ้านฉางเนี่ยค่ะ
เขตห้วยโป่ง
ห้วยโป่งอยู่เหรอคะ
ห้วยโป่งอยู่ค่ะ
มันไปแบ่งตรงไหนไม่รู้
มันแบ่งตรงไอ้ปลาโลมา
อ๋อ
ตั้งแต่ไอ้ตรงป้ายปลาโลมาน่าจะเป็นเขตบ้านฉาง
เขตชุมชนชากลางอยู่
อันนี้เป็นชุมชนชากลางมันเป็นโรงงานอะไรคะพี่
เป็นโรงงานหลอมพลาสติกค่ะ
หลอมพลาสติก
ไอ้บริษัทเทียนทำดี
บริษัทเทียนทำดี
ใช่
อุ้ยมันเพิ่งไหม้ขึ้นไม่นานนี่เนาะ
เขาบอกว่ามันเริ่มมีไฟประมาณ7 โมง แต่เขาแจ้งไปหลายหน่วยแล้ว
โอ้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 
มันเริ่มมีไฟตั้งแต่ประมาณ7 โมง เพราะว่าคนงานนี่ไงคนงานเขาพาลูกออกมากันเห็นป่ะผู้หญิงอ่ะ
โอ้
ใช่ใช่
เขาอยู่ข้างใน
ใช่ใช่เขาพาลูกออกมาเขาเป็นคนงานที่นี่แหละ
เขาเป็นต่างชาติไหมคะ
ไม่แน่ใจนะ
อุ้ยอุ้มลูกเล็กเด็กแดง
ใช่ใช่
ออกมากันหมดเลย
แล้วทีเนี้ยมันก็ยังอพยพไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีรถอพยพไง มันยังมีแคมป์อยู่ข้างใน
อ๋อมันยังมีแคมป์คนงานด้วยช่วยกันแชร์ค่ะ